สวัสดีสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเที่ยงนี่นะเวียดลายอีหลีพี่น้องก็บ,บ่ได้เข้าปลานใดก็ขอโทษขอภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เขา้าปลาพี่น้องบ่มีเวลาก็เฮาก็เฮ็ดแบบเวียแวแถวบ้านน่แหละเวียก,าบายยยก,กับลกมันคนมันแหละพี่น้องเอาไปมื้อนี้แม่นเฮาสิไปนะเอา ไปตัดต้นนันนั้นต้นมักเรื่อยพี่น้องต้นมักเรื่อยกับเมพันดีนี่สวัสดีไปเอาต้นมักเรื่อยไปเอามักเรื่อยเวลาเพราะว่าไกลชีหอดเราดูมาดูหน้าแล้วยนันนั่นนั้นเขาปล่อยงูเขาปล่อยควายยัยนมันกินเิดน,นะเพราะว่าอยู่บ้านเฮากะเข้ากะบ่ได้เลี้ยงเอาได้งูย้ำ ยามเดือนสิบสองเขาจะปล่อยเบิดในหมู่บ,บ้านเลยเขาบ่ได้เลี่ยงเขาจะปล่อยอยู่ตามป่าตามดงเลยแต่เมื่ออื่นเหม่นเฮาสิก้นมันตัวนี้หละก้นมันชวนตัวนี้เลยพี่น้องก็เฮากับ่ไดเข้าป่าน้นไดเขาโทษเขาไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีเวียรลายเฮากบเห็ดช่วยครอบครัวปะให้ครอบครัวเห็ดแล้วก็ ย่านบบแล้วก็เลยแบบเหากะเห็ดกับครอบครัวก้อนตอนนี้เพราะว่าบบมีเวลาจะเข่าป่าเพราะว่าเหาเห็ดเวียบตลอด <ไป S 1> นี่ <ไป S 1> หอดแล้วเพราะว่าเฮาจะเปิดคลิปอยู่อยู่ชวนหายชวนมั่นนี่แหละเพราะว่าขี่รถเน,นี่เอามาทาั้งเอามาอยังสวิงหมอในนี่ <laughs> นี้เอามาักเดือยนี่แหละลุกเดือยนี่เพราะว่ามันยนันเยียบเอาได้พี่น้องเอาสิบไปเอาชิ้นมาเยียบอันนี้แหละเยียบเอาเอาพี่น้องเห็ดเวียยก,ก่อนเยียบอันนี้แหละ เยียบเอ้าเลยได้อพี่น้องเพราะว่าเยียบเอ้าโลดโยอยากให้มีน้ำหนักหลายๆ ได้เข้าป่าพี่น้องเอ้ยแบบนี่เลยเห็ดเรียกเวลาว่างกะเข้ากะสิขึ้นกูอีกนี่ผมบอกว่ายุ่งๆนี่หลังจากเย็ยบแล้วกะประมาณนี่เลยหลังจากเย็ยบแล้วกะมันเปื่อยนี่ เฮ็ดแบบเมพันดีนี่บ่เป็นพี่น้องเขาก็เลยแบบช่วยเอา,บ,เเาเบ่แมนเฮายีบเยียบแล้วให้เพิ่นเฮ็ดโมแมนตัวนี้บ่มีไนนี่ตัวนี้เพราะว่ามันจะตกนี่แบบบมมีไนพี่น้อง บ,บ,บ,บไดมีไนบไดนักแลวก็เลยมันลมจะพัดพัดอยู่นี่มันมีินยเพราะว่ามันมันนักลมเวลาแต่ลมลมกับบโบพัดเพราะว่ามันมีนัยอันนี้เหมันบไดมีไนนี่ก็ต่ำนีิัๆนี่ หลังจากเยียบแล้วก็เฮากระิใช้ในกระสอบเพราะว่าจะกินปีหน้าหรือว่าจะกินปีนี้ก็ได้อเ,เอ้อาเห็ดไมบันนี่อ๋อลมขนแห้งเลยลมนี่ขนแห้งเลยนะะ Okay mm -hmm. เยบเอาใส่อีกบันเออเย,เยียบเลยได้บัน,นี้เลยคือเยยบเลยเป้ายเปล่าเปล่นี่สันดีนะเยียบใส่ในกระสอบโลดคือชิบะนะ เบอรเชิบะพอให้หรือเบิ้องนี่หนูหนูว่ายและชุนไล่กินนี่นี่หนูหนูว่ายหนูท้องข้าวเบื้งนี่ทั้งขี้มันเลยนี่อ๋อเซ็ตรูดหนูนี่ตอนแรกแล้วเยียบอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิช้กกับเลยใช้กกับดักหนู กลักษณะมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเยียบแล้วดีนี่นี่นี่ one. เอาเด็ดต่อไปใกล้ชิบูตแล้วพี่น้องเอาพี่นมองตอนนี้ใกล้ชิบตแล้วนี่เย็บนี่พอแห้งแล้วเนฟันดี้เย็บใส้กระสอบออเย็บใส่ยางถือหนนี้ยเหื่อยเหนื่อยเมื่อย 一个白。 เบิดแล้วพี่น้องเบิดทีเรียบร้อยแล้วเยียบในเบื้องตีน๋อตีนก็เจ็บเยียบในเพื่อชีเบิดนะพอแห้งแล้วนี่หอบสุดท้ายแล้วนี่เพราะว่าลมลมแห้องหลีพี่น้องทังนั้นแมนบานระเบาโคก เดอชิบเบดนะครันี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนั่งๆเฉียไว้ใช้ไม่พ่นีนี่บึงนี่เกลียบเอา ก็พอได้อยู่เรียบร้อยแล้วภารกิจข้าเอาไปใช้กลับอีกนี่เอาพี่น้องเห็ดเยียบมักด้วยนี่ก็แล้วก็เขากา็สิไปใช้กลับและะ้วก็เอานอไม้เอานอไม้ชิเอาเมื่อกินอ,อยู่เพื่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ไบบ่ได้เข้าป่ากับบม่ได้มีอาหารกินพี่น้องไปใช้กลับอีกพี่น้องใช้กลับดักหนูหาชิไสแถวแถวให้นี่เลยสิไสแบบเน้อก็เอามันเอามันต้นรใไ้อพี่น้องหมักทุแห่ได้หนิหได้นี่กินกับลาบลาบหนูไาวหรือว่าลาบกระหอก ป้อขูดแสบเลยกระเฮากระสิเก็บกระไก่สกินกับลาบเพราะว่าเฮาจเีเฮ็ดทีดของปูฟีนี่ใกล้แล้วเดินชิบช่องนี่แหละเริมแล้วพี่น้องเบิดในสมเ่าค่ะคักค่ะคเขาเห็ดฮีดเบิดของสมเ่าบางกองเฮ็ดแต่ละบ้านมัน,บมนเบ่มันเฮ็ดมันกระต่างกันพี่น้องนี่อือ กินสมแจ้วคิงนี่กะแ่บอยู่นะขอลงแหงนีอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี้มันพลัง อ๋อนอไหมแกงกินอยู่บ้านนะโอ้ลมขนแห่งเลยพว่าชีพหอแดหหแล้วดูหนาวแล้ว ตอนนี้ก็หน่อใหม่ก็บ่ได้ใหญ่หน่อซ้ํานิ้วมือนี่แหละ อาหารแรงบริเวีอาหารเพราะว่าเขาก็บางบางบางคนก็เงึดบว่ะสิก,กินอาหารแรงนี่นได้ไปไปซื้ออยู่ตลาดหรือว่าไปหาแบบอยู่ป่าอยู่หลงกะเห้ากับสำหรับบ้านเห้าแมนชิก,กินอาหารแรงนี่ไปหาอยู่ป่า ມັນເຫັນເຂົ້າຄາຍແຫຼງຄົນມງິນແກຊືອົບ ไปมีแต่นอนน้อยๆเอาพี่น้องหานรอไหมก็เรียบร้อยเฮากับไปใส่กับอีกไปใส่กับดักนู่ไปติดตามไปรุ่นทำการอีกเป็นใส่กับมืออื่นเฮากับก้นมันต่อพอดีเฮาจะออกให้กับ ัถทึกลับแมนเฮาการ์ชีมีหันกินมืออื่นสตีใช้กับดักหนูนี่ อใส่กล oh. ับพอดีเนาะใส่ใส่บุบดเลยไปใส่กลับก่อนใส่กลับมานมาเด้อมือเนื้อ ับนะบลายชิบชิบลังแต่นชิบเบิ้งมื่ออื่นมาสิถืกหรือบ่ถืงส <c oughs> ุดท้ายแล้วพี่น้องลังสุดท้ายแล้วว่าในใดก็ไปติดตามไปรุ่นน้ำการมืออื่นเลยพี่น้องว่าสิถืกหรือบ่ถืกก้เฮาก้ สีก้นมั่นแน่มืออื่นเพราะว่าแบบนี้เลยพี่น้องเพราะว่าเวียกคันบุมีเวียกเห่ากับชีปไปน,นอนป่าคือกันแต่ว่ามีเวียกเวียกปปกับชิปะกับชิป,ปะแต่เมียกับชิปะแต่เม่์พนดีกับพออลไก็ไม่เพราะว่าเพิ่นก็นเมื่อยอกันเพิ่นก็นเริ่มชถเถ่าแหละเห่าต้องช่วยอันนั้นแหละใดขอโทษกขไผพ่อเมีพี่น้องที่บ่ได้เข้าป่านำเบาเฮียงเอา อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็บฮอดบอลที่เราจอดรถแล้วหรือว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์พี่น้องเขาก็สิกลับเดินทางกลับบ้านแล้วอันนี้แต่ก็มีรถนี่คร <c oughs> ับรเ, <c oughs> เออคุณแล้วก็มีทั้งเอาไว้อยู่หน้ารถรถ มักดื้อมักเดือเด้อเลยนี่ <c oughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงไว้เชานี้ถ้าวิดีโอนาม,มาพอกันไม่ก็ขอขอบใจผมมีพี่น้องถูก่านติดต,ตามและครับชมจะเป็นกำลังใจให้ซองบ่เบอขอบคุณหลายๆเด้อหรือว่าขอบใจหลายๆผมมีพี่น้องบายบาย